วันหยุดนะครับสุดท้ายของรอบนี้นะครับ วันจันทร์นะครับ ลมดีบ่ครับช่วงนี้สวัสดีครับผมโอ้พี่พีทสวัสดีครับ
เอาเลยครับ
บ่าวพีท
คนสกล
คนสกลนะครับเฮ็ดหยังครับผม
เก็บว่าวครับ
เก็บว่าวอันว่าวหยังครับตัวนี้
สองห้องครับ
สองห้อง สองห้องจักเส้นครับตัวนี้
เมตรหกสิบ
แม่นหกสิบเนาะ ปล่อยไว้แต่เมื่อคืนนี่บ่ครับ
ครับ
เป็นจังไดขึ้นดี เสียงดังสนุลั่น
ขึ้นดีครับ ครับขาด
อันมื้อนี้ก็ปล่อยเบิดมื้ออาจสิตกช่วงบ่ายเนาะเพราะว่าเราไปธุระกลับมาก็เลยมาเก็บตอนนี้ก็สิหกโมงเย็นแล้วเด้หกโมงแลงแล้วพี่น้อง เป็นจังไดครับคุ้มบ่
ผมครับ
อาจสิเป็นลมสุดท้ายเด้อาจสิลมสุดท้ายแล้วอาจสิไปปิดฤดูกาลแล้วนะให้เบิ่งใกล้ๆกันว่าวนะ มันจะเป็นว่าวตัวน้อยนะครับเนาะ ว่าวตัวน้อยโอ้ขาด ตัวนี้น่าสิเสียตัวนี้เข้านี่ไหลมาบาดตัวนี้เนาะ สนุกเด้เรียบร้อยขาดเบิดเลยนะครับเอาเป็นหยังดอก นะครับ ได้หยังไงล่ะไปอั่นไม่ให้เล่นว่าวนี่กำลังได้ยินบ่
นี่ครับ
ได้ความดำนะครับดำแน่นอนอยู่แล้วเขียวเลยล่ะนี่ปาเตบอลกำลังนี่บ่ต้องห่วง นะครับช่วงลมบ่ขึ้น แล่นเทื่อละร้อยเมตรเนาะรอบแรก บัดนี้ว่าวนี่มันคือขึ้นฟ้าได้
มันมันมีลมพัด
มันมีลมมันบ่ลมเป็นตัวต้านบ่ครับ
ครับ
อืม
กับปีกเป็นตัวประคอง
มันมีแรงยกเนาะ ผ้าหยังครับเนี่ย
อันนี้บ่ครับ
ครับ
ยิบซ้ำ
ผ้ายิบซ้ำ ป๊าดคือยาวแท้
ข้างละสี่ม้วน
สี่ม้วนได้บ่รุ่นนี่
ที่จริงมันสามม้วน
ต้นปีกสองเมตรใส่เท่าใดครับ
สองเมตรตัวใหม่บ่ครับ
อันตัวนั้นมันสองเมตรสามสิบเลยตัวเนี้ย
สองสองเมตร ใส่ข้างละห้าม้วน
หางละห้าม้วน อืม ข้อดีของตัวนี้คือมันบ่ติดหญ้าแม่นบ่ครับลากมา
บ่ติด
ง่ายพร้อมการกระจายน้ำหนักก็ดี นะครับ เอามาทดสอบเด้อบัดนี้
ห้า
เราปล่อยว่าวขึ้นไปเทิงฟ้านี่ แนมขึ้นไปเทิงฟ้าเห็นหยังแหน่
เห็นเมฆ
เมฆเอาบัดนี้ เมฆมีจักชั้น
สาม
สามชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามบ่
ครับมี
มันมีชื่อมันอยู่ใด เอาบอกบอกกันเซียนว่าวเราเด้อว่าเมฆเรามันมีอยู่ สามชั้นเอ้า
แม่นมา
ชั้นใดแหน่ครับ
ชั้นต่ำครับ
ชั้นต่ำชื่อหยังน้อบัดนี้น้อ
เอ่อคิวมูลัส
คิวมูลัส
ครับสเตตัส
สเตตัส
นิมโบ
ฮะ
นิมโบ นิมโบคิวนิมโบสเตตัสแม่นบ่
เอ้า
น่าจะแม่น
เอ้าคือสิว่าจั่งซั้นอยู่ ป.ห้า เด้ครับ ต้องได้ความรู้เดะต้องรู้จักเดะว่าชั้น คำว่าเมฆนี่มีจักชั้น มีแบบใดเขาแบ่งเป็นจั่งใดอันนี้บ่ได้เกี่ยวกับบรรยาชั้นบรรยากาศเดะอันนี้คือชั้นก้อนเมฆซะก่อนเดะ เอาใหม่ดูอีกจักรอบดูเอาหมู่ฟังดู
อ่าชั้นชั้นสูงชั้นสูง
หาดูเอาจ้าติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกอีกที
เซอร์รัส มันคือชั้นสูงเซอร์รัสเซอร์โลคิวมูลัสเซอร์โลสเตตัส ชั้นกลางอันอันโตสเตตัสอันโตคิวมูลัส อันชั้นสุดท้ายสเตตัส คิวคิวมูคิว คิวมูลัส นิมโบสเตตัส คิวมูโลนิมบัส แค่นึงวะ
อ่าโอเคนะครับเกือบครบแล้วเนาะ
ครับ
ลงเป็นบางชั้นบ่
ครับ
นี่แหละมันก็เป็นความรู้เดะบ่แม่นว่าสิมาเล่นซื่อๆเดะต้องรู้ว่าเจ้าของเฮ็ดแล้วได้หยังเนี่ยอันนี้การเก็บแม่นบ่เนี่ยวิธีการเก็บเป็นระเบียบไหมเนี่ยมีวิธีการเก็บมันกับพี่โบ้ล่ะการเก็บเชือกโบ้ไม่ชอบอย่างว่านะ <laughs> โบ้ชอบนี่เล่นว่าวน้อยนะครับเนาะ
ครับ
ถือว่าคุ้มบ่ครับ
ปุ่มครับ
ถ้าสมมุติว่าถ้าถ้ามื้อนี้นะครับหรือว่ารอบนี้เป็นหนาวสุดท้ายของปีบัดนี้ต้องรออีกปีหน้านี่ก็ถือว่ารอได้อยู่เนาะก็เพราะมันคุ้มหมดเดะเล่นมาตั้งแต่เดือนใดครับเนี่ย
เดือน
แต่ปีกายนี่เด้ครับมันข้ามปีตอนนี้ก็วันที่เท่าใดมื้อนี้
วันนี้วันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ
ยี่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์จะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์จะเข้าเดือนมีนาแล้วนะครับก็ถือว่าคุ้มเนาะครับเนาะเอาบอกท่านผู้ชมนะบอกเป็นเซียนว่าวเราแหน่ว่าเพื่อนๆครับเราต้องหากิจกรรมหยังอยู่ดีนะครับที่มันสร้างสรรค์ได้ความรู้พร้อมเดะในหลายๆอย่างในการบอกหมู่แหน่ว่าอย่าอยู่แต่กับโทรศัพท์อย่างเดียวว่าจั่งซี้เอาบอกหมู่บ่ได้หันให้ของเรา
อย่าอยู่แต่กับโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ ออกมา
นี่ๆหมู่เราอยู่ในกล้องนี่
ออกมาเบิ่งธรรมชาติประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
อืออ๋อโทรศัพท์มาหนึ่งชั่วโมง
ครับ
ต้องบอกว่าจั่งซี้เพื่อนๆครับโทรศัพท์เบิ่งได้แต่เราก็ให้คือจั่งพีทเนี่ยพีทเบิ่งเพราะหยังเพราะว่าค้นหาความรู้จาก YouTube ใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่เข้าใจกีรติหรือว่าบ่าวพีทคนสกลเนี่ยจะไปเปิด YouTube แล้วก็มาดูดูแล้วก็หาความรู้ได้ความรู้แล้วก็เอามาปฏิบัติแม่นบ่ครับ
มาทำ ครับ
นี่แหละครับถูกต้องครับมันไปหมกมุ่นเล่นอยู่กับเกมเฮ็ดให้อ่าสมาธิสั้นบ่ได้เดะเอาโอเคครับเอาพ้อกันรอบหน้าคลิปหน้าเนาะ
ครับ
เอาบอกเพื่อนๆแหน่คันผู้ใดชื่นชอบหยังก็เฮ็ดไปโลดที่มันบ่เดือดร้อนผู้อื่นแล้วก็บ่เดือดร้อนเจ้าของเอาพูดดิไม่ใช่พูดเดะบ่แม่นให้อั่นโฆษกอั่นพิธีกรเว้าเดะเอาสุดท้ายสิฝากหยังครับพี่น้องฝากหยังกับพี่น้องบ้างนะ
อย่าลืมกดติดตามช่องสบายสบาย Channel นะครับ
จะได้พบกับหยังแหน่ในช่องนี้
จะได้พบกับการซ้อมบอลครับเตะบอลครับ
ครับ ของไผน้อ
ของบ่าวพีทคนสกลครับ
เตะบอลเก่งอยู่บ่ตัวน่ะ
พอได้ครับ
พอได้อยู่เนาะเดี๋ยวสิพาไปออกเดินสายเด้อบัดนี้แล้วจากฤดูกาลว่าวนี่ก็สิได้ไปซ้อมบอลแล้วครับพี่น้องเอาโอเคครับพ้อกันครับคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ